ครับพี่น้อง <laughs> ท่านผู้ชมเด้อ บ่าวภูไทบ้านแวงมาเลาะโควัดบ้านแวงเด้ บัดนี้เอาลูกไม้ลูกอ่อนมันมากับชมรมเอ็ดอยู่เอ็ดกินมาใบแกงเด้ บัดนี้มีท่านกินกันแกงหน่อไม้ ทั้งเลี้ยงแกงหน่อไม้ ทั้งอาร์ตปิ๊บได้ เพิ่นว่าหลายคนได้มาพบเดี๋ยวหลายคนอยู่นี่ เบิ่ง เฮาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้ <laughs> นี่กำลังต้มอยู่ก็ได้ นี่กำลังต้มอยู่ นี่ปลา เผือปลาสง ปลาอันนั้น ปลาคม ปลาทม ปลาพี่เหลือได้ หลาย หลายอยู่ ปลาจ้อย ปลา โอ้ หลาย อันนี้ปลาเพิ่นนี่
ปลาติ่ง
ปลาติ่ง อันนั้นชมรมเอ็ดอยู่กินอยู่นำเดียวนี่ละ <laughs> จะเปิดเพอกำลังเฮ็ดอาหารอยู่นี่ เปิดหม้อก็โพดพะลาพะลาอยู่ อันนี้พี่เหลือนี่นะ ฮะ
แกงหน่อไม้
แกง ต้มไม้แกงบ่นี่ โอ้ แกงเชือกกระทะนี่นะ อันนี้ต้มบ่
ต้มยาติด
โอ้ โอ้ กำลังฮ้อน อันนี้ก็ อันนี้ต้มแล้วแล้วนี่เนาะ ต้มแล้วแล้วนี่ โอ้ กำลังล้างก็ได้ผู้ กำลังล้างอยู่ นี่แหล้ววัดบ้านแวงเฮาก็ โคก็ใหญ่อยู่เด้ ของโคนี่ นี่อีกก้อยหอยกับบ้านนี้ กำลังการอยู่นี่
โคประเทศ
บ่ <laughs> ทั่วโลกเลยครับนี่ เมียนโทเลยนี่ นั่น ยาสูบมันคือเด้อ ถ่ายรูปเขาเลย เสื้อตะกะโลบางหน้า โอ้ ยาอัน โอ้กะ ฮะ
มันเป็นเรื่องเงินอันเกษตรกรทำไร่นา
โอ้ จะเผา ถ่ายนี่ก่อนนี่นะ นั่น
ฮอดประเทศไทย
นะ มึงแน่นี่นะ มึงแน่ นี่
ที่เราแล้วมันกวาด
นี่แหละการทำมาหากิน การได้อยู่กินนะ อาร์ตปี๊บนี่ครับ นี่อาร์ตปี๊บนี่ เพิ่นอาร์ตต้มแล้วอาร์ตปี๊บนี่ ปี๊บไว้กิน ก็ประมาณเป็นการเป็นงานบุญกฐินได้ บุญงานต่างๆ นั่นละของวัดนี่ ก็เพิ่นก็มาเจาะกินครับ อัดปี๊บไว้ นั่น คู่ที่ลาก็มาเลยเนี่ย มากินข้าวเที่ยงนำนี่นี่ <laughs> คู่ที่ลาเขาก็เพ้อวะเนี่ยเลยเนาะ นะ เขาพาเว้าก็เว้าไปซั่นแหละ
ตัวอย่าไปว่าบอก ฮะ ตัวอย่าไปคารวะบอก
พอรีบไปเชื่อ
ไม่ จักแล้วเห็นขับรถไปเด้
พอรีบไปเชื่อ
โอ้ มันเป็นสีขาว พระกะปิ
นะ ถ้ากินแกงหน่อไม้นะครับ น้ำเดียว พี่น้องเห็นคลิปนี้ก็คือเจอกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เพราะว่าอันนี้เป็นประเพณีชาวบ้านแล้วนี่ งานวัดงานวาก็ลงมาทำมาอันโลโก้นี้เฮ็ดอยู่ให้กินครับ ก็คลิปนี้เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ